กราบสวัสดีครับพี่น้องป้องปายทั้งช่องปู่นาคมหาลาภเด้อ มื้อนี้ก็เป็นมื้อสันวันดี มีอีพ่อเพิ่นได้นำเต่างับมาให้ปู่นาคเฮ็ดเอาเลขเอาเบอร์ เอาโชคเอาชัย งวดประจำวันที่ 1 เดือนกรกฎาคม 2566 พี่น้อง สิได้ตัวใด พี่น้องก็คอยติดตามเด้อพี่น้องเด้อ คอยติดตามไปทางช่องยูทูบปู่นาคมหาลาภเนาะพี่น้องเนาะ
ได้แล้ว ได้แล้ว
เอาอีกจักหน่อยหนึ่งนะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวปู่นาคจะทำพิธีเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว เอาวางลงเลยพ่อ เอาวางลงเลย วางลงเลย เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วสำหรับการแต่งคู่แต่งค่ายพี่น้อง เหลือแต่เราเวลา อีกจักหน่อยหนึ่งปู่นาคก็สิออกไปเฮ็ดแล้ว ว่ามันอีพ่อสิบ่มาผู้นี้ <laughs> โอ้ย พากันนั่งถ่าอยู่ห้วยค่ำแล้ว
บ่มาจังได๋ ผู้หนึ่งถ่าจดจ่อ
บ่
ไปฉีดยาคุมหญ้าอยู่สวนยาง
บ่ ลูกละนั่งถ่าอยู่ เอ้ย มาบ่น้อยพ่อว่าซั่นแหละ เอาพี่น้องได้จักหน่อย ปู่นาคสิเบ็ด พี่น้องเดี๋ยวคอยมาเบิ่งกันว่าได้ตัวใดเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ กราบสวัสดีครับพี่น้อง
สวะปัสสวะ พระสูตร พระวินัย พระอภิธรรมเจ้า เจ็ดคัมภีร์ จงมาเป็นที่พึ่งที่ตั้งแก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าไม่เที่ยงว่าจะตาย บ่ได้มาไหว้พระ ณ ที่นี้ สโหมปิ สาธุ สาธุ นะโมตัสสะ แก้วว่าเป็นที่พึ่ง พันเตไม้เพิงเจ้าคุณแก้วน้อยสาม ขอเวลาหายกว่านี้เสียให้หลี อย่าได้มาอยู่ข้างทิ้งเจ้าดังใด อันว่าตนตัวเจ้าเป็นสามดวงประทีป จิตใจขอให้เป็นดังน้ำมันไตหุ่งเฮือง เกศาผมเกศเกล้าดังดอกมาลา ทัศมือ 10 เลี่ยนกะดังเทียนตั้งไต หูสองกำขอบูชาพุทธบาท ขอให้เป็นดังข้าวตอกดอกแก้วนางฟ้าวาลง จักขุแก้วตาเยี่ยมสองหน่วย ขอให้เป็นดังพระธูปประทีปไตบูชาแก้วยอดคุณในถอน สาธุเด้อ อันว่าโทษโสหายโลโภปิตุฆาตก็ดีแล้ว อย่าได้มาเกี่ยวข้องในเนื้อแห่งเฮียมโจลังพร้อมกำบังไหลสิง อย่าได้มาเกี่ยวข้องพวกผู้ข้าประสงค์ตั้งต่อบุญ สิทธิลาโภพร้อมชัยโยดวงประสาสัมพุทธัสสะ พุทธบูชาครู ธรรมบูชาครู สังฆบูชาครู พุทธบูชาคุณธรรม ธรรมบูชาคุณธรรม สังฆบูชาคุณธรรม วันทิตวาสัพพพุทธานัง สัพพคุณเมสินัง ปาเทจะอาจาริยสัพพะทัง มาคานาทัสสนัง ภูเมสุเจวะ สักเกสุ พรหมเทเว มหิติเก กาหามิปิ ภริกมัง สัทธายะ พุทธศาสเน สัพเพปิ อันตรายเม มาเหสุง ตัสสะเตชะสา สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สัพพะสิทธิภาวันตุเม พุทธการวตา ธัมมการวตา สังฆการวตา บิดามารดาคารวตา อาจาริยคารวตา พุทธังอาราธนานัง ธัมมังอาราธนานัง สังฆังอาราธนานัง พุทธังปสิทธิเม ธัมมังปสิทธิเม สังฆังปสิทธิเม พุทโธ ธัมโม สังโฆ สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิกาลิยายะ ตถาคโต สิทธิเตโช ชโยนิจสิทธิลาโภ นิรันตรัง สิทธิพุทธัง สิทธิธัมมัง สิทธิสังฆัง สารพัดสิทธิภวันตุเม อังสะสิทธิลาโภ มหาภูโค มหาเตโช มหาปัญโญ ปิโยนาคคันธปริตัง ปิยังมะนะชาริติ Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Vigacchanti nibbānaṃ paramaṃ ñatvā, ekā vi umuccake vaccaṃ vācā ārādhanaṃ karomi. Nama uma ama ma ama uma na a u na uma u uma u na u a u ama a na a a na ama uma na a na u na na u na a nama. Namo buddhāya kālo hoti sabbo จงมาบังเกิดเป็นนะโมพุทธายะ พระวินัยทั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์ ได้แก่คุณพ่อพระศรีอริยะ คุณพ่อพระโพธิสัตว์ คุณพ่อธรรมิกราชเจ้า คุณพ่อลินการฟ้าดินแดง แขนสันยาว คุณพระพุทธคุณ คุณพระธรรมคุณ คุณพระสังฆคุณ คุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรมเจ้า พระสังฆเจ้า คุณศีลห้า คุณศีลแปด คุณศีล 10 คุณศีล 227 คุณแม่เจ้าหานางธรณี อีศูนย์โคตรน้ำ 16 ชั้นฟ้า สิมาสดินนอกฟ้าจาตุม คุณพ่อกุกุสันโธ โกนาคามโน กัสสโป โคตโม อริยเมตโย คุณพ่อเทโว ชุวาสีอัน พระธรรมิกราชเจ้า คุณพ่อคำ คุณพ่อบัวคำ คุณพ่อดำ คุณพ่อทองคำ คุณพ่อกำพลอย คุณพ่อปลอดภัย คุณพ่ออรัตตเจ้าทั้ง 505 พงษ์ พระเจ้าเสด็จลงลอยมาเด้อ ทั้งเทิงในแก่พระอินทร์ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ พระฤาษีนารอด พระฤาษีนารายณ์ พระฤาษีตามืด พระฤาษีตาโม พระฤาษีตาไฟ พระฤาษีแทนกุพระเจ้าก็โกศสงขายที่ทรงธรรมจำศีลอยู่ตรงของฝันในขณะบูชา ตลอดถึงปู่เพิ่มย่าเพิ่ม ปู่สังกสาย่าสังกสีเด้อ พระภูมิเทวาเจ้าที่ ตลอดถึงเทวดาประจำตัว พญาเต่าหับ มื้อนี้ลูกหลานทำพิธีขอโชคลาภ เลขท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 สามตัวตรงบนและสองตัวล่าง งวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคม พุทธศักราช 2566 จงลงมาเกิดในกระดองเต่า ในตัวของเต่าพญาเต่างับ ณ มื้อนี้ อาคัจเฉยะ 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 อัคคโปทโย เอกา จัตตาริสัง แห่งวรรณะทั้งหลาย จตุติงสามิกาเป็นต้น มีวิธีสูง ข้าพเจ้าจะพิจารณาโรตนอยที่กำลังพิจารณาไว้ เมื่อเจ้าสัวขุนบาลจะเปิดพระธรรมอักขระ ก ข ค ง จ ฉ เลขท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 สามตัวหรือสองตัวล่าง งวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคม พุทธศักราช 2566 ขอพระธรรมอักขระ ก ข ค ง จ ฉ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 ตัวที่ออก จงลงมาบังเกิดในเต่า พญาเต่างับ อาคัจเฉยะ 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 ญาติบัตรคำเด้อ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ โอมองค์ปุกปุกสารพัดกูจะปลุก โอมปุกปุก กูจะปลุกขันบักเบงอยู่ในไข่ให้ลูกปลุกเทียนคู่ให้แข็งกะแข็งไต้แสงเพียงลุมอนพระองค์ข้องกำลังมาเต้าสิบสันสมัยธรรมคนละข้องกำลังเถอะองค์ปุกสารพัดกูจะปลุกปุกปุก กูจะปลุกพระคุ้มเจ้าที่ กูจะปลุกทั้งเจ้ากรุงพาลี กูจะปลุกทั้งแม่ธรณี กูจะปลุกทั้งพระฤาษีทั้งสี่ตน เธอจึงใส่กูปลุกพระเวทมนต์เลขยันต์หวานยา ปลุกทั้งพระคาถา 108 คัมภีร์ กูจะปลุกทั้งพระฤาษีปริยโกฏ เธอจะเอาปลุกผีขโมยและพระพยา กูจะปลุกทั้งพระอินทร์พระพรหมยมกาล กูจะปลุกทั้งนางมาริลูกกอก กูจะปลุกขออะไรเป็นนั้น กูจะปลุกทั้งพระจันทร์ขึ้น กูจะปลุกทั้งรูปภาพ รูปพระและรูปต่างๆ กูจะปลุกเส้นเอ็นและกระดูก ขอตัวสวะ พระฤาษีทั้ง 108 ฤาษีเกกูพุทธังสารติ ธัมมังสารติ สังฆังสารติ อิทธิฤทธิพุทธานิมิตตัง ทิสวนาตัง อานุกองค์สวาหะ อ่ะ ขึ้นชัดๆ เด้อพ่อ ขึ้นให้ลูกให้เห็นชัดๆ เด้อ เอาเห็นชัดๆ เลขท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 สามตัวบนและสองตัวล่าง เอาให้เห็นชัดๆ มุยๆ ไม่ๆ บ่เอา ให้เห็นชัดๆ เลย ขึ้นมาจังซี่ก็บ่เอา เอาให้ขึ้นเห็นชัดๆ โลด เอา เอาให้ขึ้นอยู่ในสี่ช่องนี่ บ่ให้ขึ้นช่องอื่น อ่ะ เอาให้ขึ้นอยู่ในสี่ช่องนี่เด้อ ขึ้นแล้วยัดตีไว้เลย ยัดโน ยัดนั่ง ยัดตัง ยัดตีปุรีวนัง เอวะโหตุ ไว้ให้ลูกให้หลาน ขออีพ่อพญาเต่า จงช่วยลูกช่วยหลานปลดหนี้ปลดสินงวดนี้ งวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคม พุทธศักราช 2566 เนี่ย เอาขึ้นชัดๆ เห็นชัดๆ รูปไม้เปล่าเด้ ชัดแล้วเด้นี่นะ เดี๋ยวเห็นว่าชัดแล้ว ขนาดผู้ขารูปก็ให้ อย่าให้เป็นตัวใหม่ ถ้ามันสิเป็นอีหลีก็มันเป็นตัวเก่า เอาชัดๆ เด้อ บ่ตั๋ว บ่เอาตัวหลอกตัวหลอนนะ ขออนุญาตปิ้นเบิ่งนะพี่ ทางนี้เห็นแล้ว อ่ะ อิติอะระหังเลขายันตัง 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 ทางนี้บ่ชัด ทางนี้บ่ชัด แต่ก็ยังเห็นตัวเก่าอยู่ อ่ะ เอามาอีกจักรอบนึง เอากระดาษกับปากกามาเขียนหน่อยไหม
กระดาษกับปากกาเลย อยู่ไส บ่มีกระดาษกับปากกาด้วยบาด
กระดาษกับปากกามา
เดี๋ยวผมไปเอาแป๊บนึงเด้อ
เอาไป
ครับ เอาฝากให้
ยึดไปแล้วอะ
เอาตั้งไว้ แดงไว้ ย่างไว้ แดงไว้ ย่างไว้ แดงไว้
แดดนั่นหัน
ย่างไว้ แดงไว้ ชัดชัดชัดแล้วเนาะ สามตัวบนชัดแล้ว
หน้าจอดับไปซื่อๆ ฮะ หน้าจอดับไปซื่อๆ แบตเบิดบ่รู้
ก็เป็นหยังมันตัด
เนี่ย ปูครับ มา เอามาปิดทางนี้ ข้างบนเด้อนี่เด้อ
ก็รอลุ้นมันเด้อพี่น้องเด้อ ว่าสิได้ตัวใด เลขพญาเต่างับครับพี่น้อง เดี๋ยวคุณพ่อเพิ่นก็มาให้ปู่นาคเฮาเฮ็ดแนวทางฝากพี่ฝากน้อง
เอาไปให้พี่น้องเบิ่งแหน่ เห็นเป็นจังซั่น ทางบนนี่สองช่องนี่เป็น 420 ทางล่างนี่เห็นเป็น 56 ทางล่างนี่เห็นเป็น 56 เด้อ ให้ระวังว่า 6 กับ 9 มันเป็นตัวเดียวกัน บ่เห็นบ่เนี่ยพ่อ โอ้ บ่เห็นนี่ บ่เห็นหุ่งหรอกที่
เห็นบ่ครับพี่น้อง นี่นะครับเด้อ
เอามาให้ช่องปู่นาคเบิ่งได้เด้อ
กับ 56 420 กับ 56 เด้อพี่น้องเด้อ
อ่ะ อนุญาตบัดคำเด้อ บัดนี้กวนอีพ่อพญาเต่ามาโดนแล้ว เป่าตั้งแต่รอบแรกก็ขึ้นแล้วเด้ เห็นแล้วเพียงแต่แค่ว่าเลขล่างมันบ่ทันขึ้น เลขล่างมันบ่ทันขึ้น อะ ทุกขปัตตา จะ นิทุกขา ภยปัตตา จะ นิภยา โสกปัตตา จะ นิโสกา โหนตุ สัพเพปิ ปาณิโน เอตาวตา จะ มิ สัมปตัง ปุญญสัมปทัง สัพเพ เทวานุโมทันตุ สัพพสัมปติสิทธิยา หัง ทันตุ สัทธายะ สีลัง รักขันตุ สัพพทา ภาวนา ภริตา โหนตุ คัจฉันตุ เทวตาคตา สัพเพ พุทธา ปรปัตตา ปัจเจกานัญจะ ยัง พลัง อรหันตานัญจะ เตเชนะ รักขัง บันทามิ สัพพโส ภวตุ สัพพมังคลัง รักขันตุ สัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ สทา โสตถี ภวันตุ เต อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ มาตาปิตาคุณัง อะหัง วันทามิ สัพพทา ข้าพเจ้ากราบไหว้คุณพระบิดาพระมารดา ครูอุปัชฌายะอาจาริยคุณัง อะหัง วันทามิ สัพพทา ข้าพเจ้ากราบไหว้ครูบาอาจารย์ อีพ่อ
ครับ ทางช่องเฮา
เพิ่นกลับเด้อ
บ่สนับสนุนให้พี่น้อง
อันนี้เอาไว้นี้
การพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับเด้อ
เออ
เป็นแนวทาง
สารน้ำปูเด้อ อันนี้ก็ได้
ให้ไปเป็นแนวทาง
เอา เห็นหน้าปู่นาคบ่นี่
เห็นครับ เห็น
แต่ละกระดาษอยู่ทางไหนล่ะ เอามาพี่ พี่น้องป้องปาย มื้อนี้ปู่นาค
โชคดีสุขุ
เอาอีพ่อเพิ่นเอาพญาเต่างับมาให้เฮ็ดพี่น้อง ปู่นาคได้คือจังเห็นนี่เลยเด้อพี่น้องเด้อ 420 กับ 56 6 ก็ระวังให้เป็น 9 เนี่ยพี่น้อง ปู่นาคได้ซ้ำนี่ อันนี้คือเลขพญาเต่างับเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องก็ไปพิจารณายำให้แหลกแตกให้ทีเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ค่ำคืนนี้ปู่นาคเป็นวันราชาโชค ปู่นาคเฮ็ดเลขเต่างับได้ 420 พี่น้องครับ 56 เด้อพี่น้องเด้อ สุดท้ายท้ายสุดแล้วปู่นาคกะขอให้พี่ให้น้องให้ป้าให้ลุงเข้า FC ของทั้งช่องปู่นาคมหาลาภฟูเฟื่องนำโชค หรือตลอดช่องต่างๆ เกษมชัยใจเกินร้อย หรือลูกศิษย์ลูกหาของปู่นาคต่างๆ หั่นละ ผู้ใดเห็นก็สามารถเอาไปเผยแพร่ได้ บอกพี่บอกน้องบอกป้าบอกลุงได้สำหรับปู่นาคกะได้เห็นเคยเห็นเนี่ย 420 กับ 56 พญาเต่างับเด้อพี่น้องเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้ปู่นาคขอให้พี่น้องให้ป้าให้ลุงทั้งหลายเฮงๆ มันๆ ร่ำรวยๆ เบิดสุขคนเด้อพี่น้องเด้อ สาธุ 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 มาหยุดเถอะแน่นอนนะ ย่างมาหยุดเถอะจะเข้าเด้อ
เดี๋ยวผมสิเสกให้นะพ่อเด้อ